สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งกับไอ้ปลาดุกย่าง แล้วก็มีหม่ำครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องทางไทยแล้วก็ สปป.ลาว พี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับ พี่สาวอยู่ต่างประเทศ ชายอยู่กรุงเทพฯครับ แล้วก็ทีมงานเอ็กซเรย์มากินนำกันครับ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้อง มา ครับ ปลาดุก คำนี้เงียบเพื่อพี่น้องครับ สำหรับมันกรุบเนาะ ปลาดุกกัน <coughs> ปลาดุกคันย่างแห้งครับ แห้งแซ่บพี่น้อง กรอบขนาดพี่น้อง ตรง <coughs> แซ่บอยู่ข้างหลังพี่น้อง <laughs> มาจากผักบุ้งพี่น้อง มื้อนี้เป็นครึ้มๆพี่น้อง อากาศเย็นจักหน่อย ถึงเวลาลงไฮ่ลงนาเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย หมูพันธุ์อิหยังบุพี่น้อง กรอบดีอีหลี หมาน้อยมากวนครับพี่น้อง แซ่บหลายแมงกุดพี่น้อง มันก็ได้ย่างปลาดุกกับอันหม่ำครับเนี่ย หม่ำเนื้อครับ มื้อนี้กินจับเบาๆ <laughs> ขนาดว่าจับเบาๆ เลยพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศก็เป็นจั่งใดล่ะ เป็นคือจั่งสิหนาวก็บ่หนาว สิร้อนก็บ่ร้อนพี่น้อง เป็นครึ้มๆ แหน่จักหน่อยเนาะ อากาศเปลี่ยนจั่งซี้ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของพร้อมเด้อครับ โอเคครับ แล้วซั่นเจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็เจเจขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามและรับชมเจเจมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆ ครับ แล้วซั่นเจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ